อือหือวันนี้สีกาแฟเนียนละมุนดีเนาะเว้ย ยังไม่หมดนึกว่าหมดแล้วอืม หอมมากอ่ะสวัสดีค่ะทุกคน เอาดื้อละจะไปเที่ยวละ สวัสดีโอ้ยวันนี้พี่กาแฟซนอะไรไม่รู้ไม่ยอม <laughs> เล่น เล่นอยู่นี้นะเดี๋ยวแม่ไปทำกาแฟนะดื้อเลยเดี๋ยววันนี้ไม่รู้เป็นอะไรดื้อเดี๋ยวเนี่ยอยู่แต่เก้าอี้แม่ กินข้าวก็ยังต้อง เอามาให้ตรงนี้เลยค่ะเจ้านาย โอเคค่ะเจ้านายเจ้านายกินเองนะเดี๋ยวแม่ไปทำกาแฟก่อนนะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะลูกสาว ลูกสาวใครเอ่ย <laughs> ปล่อยพี่กาแฟไว้นั่นก่อนที่มีออเดอร์ด่วน แพ็คฟิลเล่ค่ะทุกคนเออรู้ละ นี่ เดี๋ยวเอาฟิลเล่เนี่ย ไปปั่นนี่มี Italian kale มี watercress เออ รวมผักใบเขียวแล้วก็ใส่น้ำส้มปั่นด้วยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอามาใส่กาแฟกันค่ะทุกคน แต่ ล้างผักเรียบร้อยนี่ Italian kale ค่ะทุกคน ฟิลเล่ watercress แล้วนี่จะใส่ใบโหระพาไว้สักสองสามใบให้เขามีกลิ่นหอมแล้วก็ จะปั่นกับน้ำผึ้งนี่มีน้ำผึ้งคั้นสดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ลืมไปก่อนอื่นเนี่ย <laughs> ต้องเอา แบ่ง ใส่ถ้าทำเมนูเย็นอ่ะนี่จะชอบเอานี้ไว้แช่เย็นๆไว้ก่อนเลยค่ะนี่ไง น้ำส้มคั้นน้ำส้มเราเนี่ยแหละค่ะแล้วนี่คั้นใส่ขวดไว้มีขายด้วย เป็นน้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม้แต่เกลือหิมาลัยใดๆก็ไม่ใส่เลย <laughs> ใส่ลงไปค่ะ Italian kale ตามด้วย watercress ค่ะทุกคน ก็ผักสลัดฟิลเล่ค่ะ แล้วนี่ไงใบโหระพา สองสามใบ แล้วก็น้ำส้มค่ะ เทไปทั้งขวดเลย ที่แช่ฟรีซไว้ทุกอย่างแช่ฟรีซหมดเลย มาค่ะทุกคน <laughs> ต้องปั่นกันค่ะ โอ้ สีสีเขียวชนะทุกคน กลืนสีน้ำส้มหมดเลย เนี่ยออกมาเขียวหมดเลย กลืนสีน้ำส้มไปสนิทเลยค่ะ แต่นี่ทุกคนตอนปั่นไม่ใส่น้ำแข็งแต่ตอนเนี้ย นี่จะใส่น้ำแข็ง เมื่อกี้ชิมไปก็ไม่เลวนะ สีน้ำส้มไม่ออกเลยแต่ว่า เออกลิ่นและรสชาติออกทำให้เรากินผักใบเขียวต่างๆได้ง่ายขึ้น นี่ไหมล่ะ อืม กลมกล่อม ลืมไปเลยว่าเป็นผัก ถ้าสีเขาไม่เขียวนะ นี่ อันนี้เดี๋ยวนี้เว้นที่ไว้ ใส่กาแฟค่ะทุกคน มาแล้วเย็นสนิทจัดจัดพอดีเลยค่ะทุกคน เราต้องเติมน้ำไปนิดนึงไหมเนี่ย เห็นไหมทำเป็น อเมริกาโน่ก่อน แล้วค่อยเติมลงไปค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเทลงไปค่ะ เทลงไปเลยเป็น กาแฟ ผักใบเขียวปั่นน้ำส้มของนี้ค่ะ อุ้ยแยกชั้นเหมือนกันนะเนี่ย หอมกาแฟมากเลยค่ะทุกคน สีสวยงาม มา นั่งชิมกับเด็กค่ะทุกคน สวยงาม ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน พี่กาแฟชิมไม่ได้ แม่ชิมได้คนเดียว อืม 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 อร่อย ดูแต่ข้างบนตรงกาแฟ อืม หอมกาแฟแล้วก็ น้ำส้มกับผัก แทบจะไม่มีกลิ่นเลย แต่ว่า กลิ่นเอ่อรสชาติของน้ำส้มออกอยู่ กบผักใบเขียวหมดเลย อืม อืม กลิ่นส้มมานิดๆ กลิ่นกาแฟนำ กลิ่นส้มตาม กลิ่นผักใบเขียวอ่ะ โหระพาที่ใส่ไปสองสามใบอ่ะ ออกกว่าอันอื่นเลย อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่าเกลียดเลย ราชินีแห่งผักทั้งหลายรวมกัน แค่นี้กาแฟของนิดเป็นกาแฟ ผักใบเขียว ปั่นน้ำส้ม อร่อยสุดๆไปเลยชื่นใจมากเลยค่ะทุกคน มา อืม แป๊บเดียวเกลี้ยงจนเด็กอยากกินด้วย <laughs> อืม กินไม่ได้พี่ พี่กาแฟกินไม่ได้ค่ะ หมดแล้วด้วยค่ะทุกคน เนี่ย